ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนั้นเจ้าของกระทู้เรียนอยู่ม หก แล้วที่บ้านกำลังหาซื้อบ้านใหม่ เนื่องจากว่าบ้านเดิมเป็นทาวน์เฮาส์ ป้าเรา เลยอยากได้บ้านเดี่ยวสวยๆสักหลัง ราคาเบาๆ เลยตัดสินใจไปดูบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งไม่ห่างจากบ้านเก่าเราเท่าไหร่ วันนั้นในตอนเย็น หลังเลิกเรียน เรากลับที่บ้าน ก็เลยขับไปดูบ้านหลังนั้น ขออธิบายนะคะว่าบ้านหลังนั้นสวยมากๆ เป็นบ้านชั้นครึ่ง ตอนแรกเดินเข้าไปก็โอ้โห พื้นที่ใช้สวยเหลือเกิน มีเฟอร์นิเจอร์ที่ import มาจากเมืองนอก เพราะเป็นบ้านของภรรยาชาวต่างชาติ ซึ่งน้าเขาคงจะย้ายไปอยู่กับสามีที่อังกฤษ เราก็แบบชอบมากนะ แต่ที่ตรงที่เป็นบ้านมือสองเท่านั้นแหละ ก็เลยไม่โอเค หมาเราก็ไม่ค่อยว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่ทำงานของม้ามากๆ หลังจากดูบ้านเสร็จ เราก็กำลังจะขับรถกลับกัน แต่ ทางหน้าบ้านคุณน้าคนนั้นน่ะ เป็นทางเดินที่เป็นรถทางเดียว ซึ่งกลับรถไม่ได้ ป้าเรา เลยขับไปข้างหน้าก่อนเพื่อหารถกลับ สองข้างทางเปลี่ยวมาก เราตัดสินใจ ทำไม ที่กลับรถไม่มีเลยนะ ทั้งๆที่แค่หนึ่งทุ่มเอง มืด และก็เปลี่ยวมากๆจนน่ากลัว ทางซ้าย มีคล้ายๆกับเป็นโรงงานเล็กๆ ทำอะไรสักอย่าง พอเห็นข้างทางซ้ายนั้นเป็นทางสี่แพร่งเล็กๆ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีรถเลย มีแต่รถคันของที่บ้านเรา ป้าเรา ก็หันท้ายมาซ้ายมือปรากฏว่า ทางขวามือเป็นหอพัก เรามองครั้งแรกเราตกใจมาก จากลักษณะของหอนั่นก็คือ เป็นหอสองชั้น และไม่มีห้องไหนเปิดไฟเลย มันแปลกอะ แปลกมาก ที่สำคัญมีต้นโพต้นใหญ่ อยู่ตรงทางเข้าซอยเข้าหอ บ้าไปแล้ว ด้วยความที่ปากไว กว่าที่คิด เลยพูดขึ้นมาว่า หอบ้าอะไรอยู่ทางสีแพร่ง มืดก็มืด น่ากลัว ป้ากับม้า เราเงียบมาตลอด เรา ชะงักเพราะคิดว่า อ้าว ชิหายแล้วตู ทำไม ทักแบบนี้วะ ปากเสียจริงๆ ปกติเราจะเป็นคนเห็นอะไรแปลกๆ ตอนกลางคืนนี้บ่อยมาก แต่ละครั้งทำให้เราสยองหลอนไปหลายวัน และหลังจากนั้น เราก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าอะไร วันหนึ่งเราโดดเรียนไปกับเพื่อนๆ ตอนนั้นเกเรมาก เราไปกันเพื่อนประมาณห้าคนรวมกับเราด้วย นั่งรถเมล์ไปวังหลัง ระหว่างที่เพื่อนเรากำลังจ่ายตังค่ารถเมล์อยู่ ก็ยื่นแบงค์ห้าสิบให้ กระเป๋าทอนมาแค่สองบาท พวกเรางงมาก มันถามเรามากันกี่คนวะ เราบอกว่ามากันแค่ห้าคนทำไมเหรอ มันเลยทวงตังทอนอีกแปดบาท จากกระเป๋ารถเมล์และพี่กระเป๋าก็บอกอีกว่า อ้าว ก็มีหกคนไง ถูกแล้วนี่ เพื่อนเราเถียง พี่หกคนที่ไหนหนูมาห้าคน พี่กระเป๋า น้องผู้หญิงผมหยิกเสื้อพละนั่นไง พวกเรามองหน้ากัน แล้วเงียบ ไม่พูดอะไรก็เลยเฉย เพื่อนที่นั่งอยู่เบาะหลังอยู่คนเดียว รีบวิ่งขึ้นมานั่งข้างหน้าพวกเรา และเราก็ไม่ไปเดินวังหลังกัน เราก็ตะหงิดตะหงิดแล้วว่า เอ๊ะ ไอ้กระเป๋านั่นน่ะ มันอำเราหรือเปล่าวะ ช่างเหอะช่างเหอะ แค่แปดบาทเอง วันต่อมาเราก็คุยกับเพื่อนๆ เพราะในนั้นนั้นมันมีธุรกิจขายโปรตีนเช็คที่กำลังมา เราบอกกับเพื่อนว่าจะไปสัมมนาเผื่อจะหารายได้เสริมบ้าง เราก็ไปนั่งเล่นอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ที่ออนแก๊ง ตอนนั้นพักเที่ยง โรงเรียนเราก็มีห้องประจำที่เป็นทางเดินของโรงเรียน บางก็บางวิชาเราเรียนศิลปะญี่ปุ่น ห้องก็อยู่ชั้นสาม พอดีมีเพื่อนห้องวิทย์มาคุยกับเพื่อนในแก๊งของเราอีก เราหันหน้ามาทางพวกเราแบบแปลกๆ พวกเราก็ไม่ได้คิดอะไร หลังจากเพื่อนห้องวิทย์คนนั้นกลับห้องไปแล้ว เพื่อนในแก๊งนามสมมติว่าเก่ง ก็เดินมาหาพวกเราที่นั่งคุยกันอยู่ แล้วก็ยิงคำถามว่า เก่ง พวกเองมากันแค่นี้เหรอ เมื่อกี้ใครใส่ชุดพละผมยาวๆหยิกๆวะ นั่งหันหลัง ใช่ เอ๊ะ ไอเอ๊นามสมมุติป่ะ พวกเองรู้จักมันด้วยเหรอ อ้าว งง เป็นไก่ตาแตกเลยนะครับ ไอ้นี่ห้องวิทย์ ซึ่งพวกเราไม่รู้จัก ตูอยู่ห้องทงตูแค่นี้ เรา มึงบ้าเหรอ ตูอยู่กันแค่นี้ ไม่มีใครมานั่งอยู่แล้ว เก่งเมื่อกี้ บีนามสมมุติ เห็นว่ามานั่ง ตูก็เห็นว่ามานั่งก็เลยงง เพื่อนเราก็บอกว่า และไอเอนี่ใครเหรอ เก่งก็บอกว่า เองอะ มานั่งกับตูทำไม เพื่อนเราและตอนนี้เห็นปะล่ะ เก่งบอกเออเออมันหายไปไหนวะ เพื่อนหันมามองเราแบบสยองสยอง เรานี่เงือบเลยจ้า เก่งเลยเดินจากไป ทิ้งความงงงวยและความสยอง มันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงเมื่อวานกับวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราไม่ชอบเลยที่เวลากลางวันนะเว้ย จะบอกไปว่าที่เกิดขึ้นกับเราน่ะเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ ตั้งแต่ที่ตอนไปดูบ้าน พอวันเสาร์เรานั่ง บี ที เอส ไปลงเพลินจิต สัมมนาเสร็จก็เกือบสามทุ่ม เราเซวังก็เลยไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไง บ้านต้องกลับมาทางสายใต้ใหม่ เราเลยนั่งรถเมล์ไปแถวแถวถนนเส้นหนึ่ง แถวแถวจุฬา เราจำไม่ได้ว่าที่ไหน ตอนนั้นเราก็โทรถามเพื่อน แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเรานั่งผิดคัน ผิดฝั่ง ให้ลงรถแล้วก็ข้ามสะพานลอยมาในฝั่งตรงกันข้ามรถสายเดิม กลับระหว่างลงรถก็เดินขึ้นมาสะพานลอย เราก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อสีน้ำตาลกางเกงสีเย็นๆหน่อย เดินตามขึ้นมา เราเลยกลัวว่าจะเป็นอะไรมันหรือเปล่า เราก็เลยหันไปมองอีกที ตอนนั้นเราก็ได้ยินเสียงคนเดินตามมาติดๆ หันหลังไป ว่างเปล่าไม่มีใครเลย เรากลัวมาก ก็เลยวิ่งลงให้เร็วที่สุด เพื่อนเราบอกใจเย็นๆ เป็นอะไรเหรอ เราบอกขอวางก่อนนะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวโทรหา ระหว่างที่เดินทางมา เราก็นั่งขึ้นรถตู้ ซึ่งมันดึกมากแล้ว เรารู้สึกว่าคนที่นั่งข้างเราตลอดเวลา เราระแวงหันไปมองบ่อยมาก แต่ไม่เจอใคร รถตู้มีน้อยมาก เหตุการณ์ทุกอย่างเราจำได้ไม่มีวันลืม ตอนนั้นที่บ้านเราป้าแล้วก็ม้าเราเขาคงเจาะผนังบ้าน ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์ทำอะไรก็ได้ยินเสียงดังกันหมด เรากลับมาอาบน้ำ ตอนนั้นเราเลี้ยงหมาด้วย เอาหมาเข้านอนในห้องด้วยทุกวัน อายุได้สองเดือนพันเทเลีย เราเพลียมาก ไม่ได้โทรหาเพื่อนเลยกลับไป เราตื่นขึ้นมาอีกที หมาเรามันร้องเอ๋งเอ๋ง หิ้วน้ำเลย ให้น้ำมันดื่ม ปกติมันไม่เคยตื่นมาอางเอ๋งเอ๋งอะไรเลย เราเดินมาแล้วก็เอาน้ำให้มันกิน แล้วก็ไฟข้างล่างก็ปิดหมดแล้ว เอาน้ำให้เราก็นอนต่อ อธิบายในลักษณะบ้านของเรานิดหนึ่งนะครับ เป็นห้องเล็กๆ เปิดประตูเข้ามามีตู้เสื้อผ้าอยู่ซ้ายมือ เรียงกัน ถึงจะมีกำแพงกั้นอีกทีเป็นฝั่ง ขวามือใกล้กับประตูโต๊ะ เครื่องแป้งนั้น เตียงเราอยู่ทางขวามือติดหน้าต่าง ทีวีอยู่ปลายเท้า หมาเรานอนอยู่ใกล้ๆโต๊ะกับเตียง เตียงเราขนาด สามจุดห้า ฟุต พอนอนคนเดียวได้ เราเป็นคนนอนตะแคงซ้ายค่ะ ซึ่งเป็นหันหน้าเข้าไปทางหน้าต่าง หันหลังให้กับประตู พอกำลังจะหลับเคลิ้มๆกึ่งหลับกึ่งตื่น เรารู้สึกว่าปลายเตียงเรายุบ ฟุบ เราก็คิดว่าทำไมเตียงยุบวะ อ้อย ม้าคงเข้ามานั่งห่มผ้าให้เราหรือเปล่าแน่ เราลืมล็อกประตูล็อกกลอนทุกครั้งเลยที่ปิดประตู เอ๊ะ หรือว่าเจ้าหมูหมาของเรานั่นเอง มันกระโดดขึ้นมาบนเตียงเราหรือเปล่า มันแค่สองเดือน จะยังไม่แข็งแรงพอที่จะกระโดด ไม่มีทาง เพราะมันกระโดดขึ้นเตียงเราไม่ได้แน่เพราะมันสูงมาก ระหว่างที่คิดนั้น ฟุบ เฮ้ย ขยับตัวมากลางเตียงแล้ว คิดว่าในห้องนี้มีอะไรหรือไม่มีแค่เรากับหมาเท่านั้น ถ้าจะมีอะไรไม่ใช่เราสิแล้วล่ะ ฟุบ ข่าวแล้วเตียงครึ่งเตียงก็ยุบลงไปหมด รวมไปถึงหมอนด้วย เหมือนมีคนมานอนข้างๆเรา เรากลัวมาก เรายังนอนตะแคงไปทางหน้าต่าง เรารู้แล้วว่าเราเจอกับอะไร เลยท่องบทสวดคาถานะโมตัสสะนะโมตัสสะ กำลังจะท่องต่อ มีเสียงหนึ่งพูดข้างๆหูเราว่า ไม่ต้องท่องหรอก ไม่ได้ช่วยอะไร และมีเสียงหัวเราะในลำคอ เสียงเย็นน่ากลัวมาก เราแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงผู้หญิง หรือว่าเสียงผู้ชาย พิมพ์ไปขนลุกไปเมื่อคิดถึงตอนนั้น นอนน้ำตาไหล กระดุกกระดิกไม่ได้ กลัวจนทำอะไรไม่ถูก เขาตนนั้นนอนข้างหลังเรามานานสักเท่าไหร่ไม่รู้ เรารู้อีกทีก็ประมาณตีสี่ กลัวมาก ก็เลยนั่งร้องไห้ ผวา คิดทบทวนเมื่อกี้มันคืออะไร เรากำลังนอนอยู่ ได้ยินเสียงทุบกำแพง ข้างๆหน้าต่างที่เรานอน ทุบแรงมากๆ เลยมาทุบทั่วทั้งห้องเลย ทุบอยู่นั่น เราคิดว่าป๋าหมาเราทำที่แขวนรอจบประตูผนังหรือเปล่า นี่มันก็ตีสี่แล้วนะ คงหลับกันหมดแล้ว เราผวา เปิดไฟนอนเลยทีนี้ อยากจะวิ่งไปห้องป้ากับห้องม้าเขาอยู่ข้างๆ แต่เกรงใจ เพราะมันไม่เช้าเลยเลยข่มตานอนให้หลับลง พอตอนเช้าไม่ได้เล่าให้ใครฟัง กลัวเขาหาว่าคิดไปเอง ตกเย็นไฟดับจ้า เราเลยเล่าให้หมาฟังว่า หมาบอกว่าเพ้อเจ้อไปหรือเปล่ามึง ใครมันจะเข้ามาได้ อ้าว เราก็คิดตรงนี้แหละ แต่เราก็ไม่รู้เขามาได้ยังไง ไม่สบายใจมาก กลัวว่าบ้านตัวเอง กลัวบ้านตัวเองไปเลยล่ะในช่วงนั้น ม้าเราเลยโทรหายาย เราเลยบอกกับยายว่าเราโดนผีหลอก เกิดมาก็เพิ่งโดนผีหลอกแบบสยองก็แบบนี้แหละครั้งแรกเลย แกว่ง ขาไปบนต้นไม้กับเหยียบริมถนนที่อยู่น่ากลัวมากแล้วนะ อันนี้แนบชิดอยู่ห่างของเราไม่ถึงฟุต ยายเราเลยท่องอิติปิโส ตามอายุ บวกหนึ่งก่อนทุกคืนทุกคืน แล้วเราก็ไม่เคยโดนแบบนี้อีกเลย ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงเข้ามาบ้านเราได้ หรือเพราะเราปากพร่อยก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้เราก็เจอบ้างแต่เป็นเสียงบ้างเงาบ้าง แต่ที่เจอมาเรื่องนี้เรากลัวที่สุดในชีวิตเลยแหละ ใครที่เห็นอะไรตอนกลางคืนแนะนำนะครับว่าอย่าทัก อันนี้เรื่องจริง ถ้าเขียนอะไรไปชวนงงก็ขออภัยด้วยนะคะ จากผู้เขียนครับ เอาละครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ